สวัสดีครับลุงตันโจมาแล้วครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องแปลงผักของลุงตันโจกันต่อนะครับผม หลังจากที่ลุงทำการถมดินแล้วนะครับ หน้าตาแปลงของลุงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ว้าว
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมครับผม นี่นะครับ ถมเรียบร้อยแล้วหน้ากว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ดินที่ลุงนำมาถมนะครับ จะเป็นดินสำหรับปลูกพืชนะครับ ซึ่งลุงตั้งใจเอาไว้ว่าจะลงผลไม้สัก 4-5 อย่างนะครับ ที่ลุงชอบกินนะครับ แล้วก็ทำแปลงผักเล็กๆนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ข้างหลังนะจะติดกับ สระน้ำนะครับ ซึ่งเป็นสระน้ำเดิมที่เจ้าของที่ดิน เขาขุดไว้แล้วนะครับ ซึ่งมีความกว้าง และยาวมากสวยดีครับ สำหรับ ต้นกล้วยนี้ลุงไม่ได้ปลูกนะครับเป็นของ เจ้าของที่ดินเดิมที่เขาปลูกไว้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับลุงว่าลุงจะทำการเคลียร์ต้นกล้วยสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะมันรกเกินไปครับ แล้วก็จะถมดินเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ซึ่งลุงก็ซื้อด้านข้าง ยาวออกไปอีกประมาณ 10 เมตรนะครับ โครงการแปลงผักของลุงคงต้องใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงสักเล็กน้อยสัก 4 ปีนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศหลังแปลงนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับแปลงของลุงก็จะยาวตั้งแต่ ติดถนน ซอยนะครับ จนถึงขอบสระที่เขาขุดไว้นะครับผม ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ของลุงนะครับ ลุงมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวลุงจะทำการเคลียร์ต้นกล้วยแล้วก็ถมดินอีกนิดหน่อย แล้วก็จะปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ สำหรับ โครงการต่อไปเนี่ยลุงก็จะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าทำไปถึงไหนนะครับผมนี่นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับสวนผักบ้านลุงตันโจนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ